ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แฟนคลับ Madam เก๋ที่มีอยู่ประมาณ 3 คนนะคะ <laughs> วันนี้ช่อง YouTube Madam เก๋จะมาเปิดกล่องเปิดถุงดำในตำนานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าถุงดำในตำนานนั้นมันคืออะไร <laughs> ไม่มีใครรู้ละค่ะว่าถุงดำในตำนานมันคืออะไรนอกจาก Madam เก๋นี่แหละ <laughs> เทนเทนเทนเนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ไม่มีใครรู้เลยค่ะ ถุงดำในตำนานนั่นก็คือ <laughs> ถุงดำเอาไว้ซ่อนสามีนั่นเองนะคะ เนี่ย นี่ก็คิดว่าขยะนะคะ เพราะว่านางชอบขนขยะกลับบ้าน ลูกสาวคนใหม่ค่ะทุกคน ลูกสาวคนใหม่ ลูกสาวคนใหม่ น้องหลุยตอง ทาดา วิโยนอีกแล้วแม่ แม่ก็ชอบโยนเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน ถุงดำในตำนานนะคะ ก็คือต้องเอาซ่อนสามีกลับบ้านนะคะ เขาก็จะคิดว่าเป็นถุงขยะนะคะ <laughs> มาดูกันว่าข้างในมันคืออะไร เทนเทนเทน น้อง Mini palm spring ค่ะ Mini palm spring นั่นเอง ตอนนี้ราคาสูงมากเลยนะคะทุกคน ราคาในช็อป 3,500 นะคะ ของออสเตรเลียนะคะ น้องน่ารักมาก ใบนี้จึ้ง แม่แม่ควรต่ำควรมีที่สุดค่ะ ตอนแรกอะค่ะ เก๋ไม่ค่อยชอบความเป็นเป้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือมันเห็นวัยรุ่นเขาสะพายที่แบบไม่ใช่เป้อะทุกคนแบบสะพายข้างอะน่ารักมากเลย ในกล่องนี้นะคะ มีสายมาให้2เส้นนะคะ ซึ่งเป็นสายที่เอาไว้ทำเป็นเป้นะคะ แต่ว่าเก๋ไม่ชอบเป้สักเท่าไหร่ก็เลยจะใช้แค่สายเดียวนะคะ ก็มีถุงมาให้นะจ๊ะ แล้วก็ค่ะทุกอย่างนะคะ อยู่ตรงนั้นก่อนนะลูก น้องน่ารักมากเลยอะทุกคน คือเป้เนี่ยใส่ได้เยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้คือเป้ใบเล็กนะคะ ไหนลองใส่กระเป๋าตังค์ได้หรือเปล่า กระเป๋าตังค์ใบยาว อันนี้กระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ ใส่ได้นะคะทุกคน ใส่ได้ อุ้ยแต่มันก็แน่นอยู่นะ แต่มันก็แน่นอยู่ หมายถึงว่าคือต้องจัดระเบียบอะแต่คิดว่าไม่ควร ไม่ควร เดี๋ยวกระเป๋าเสีย เอาใบเล็กๆไปดีกว่าทุกคน คือถ้าจะไปก็เอาใบเล็กไปแล้วกันเนาะ มันคู่กันเนาะ อันนี้ key pouch นะคะ ใส่ได้แน่นอน <laughs> ใส่ได้แน่นอน ใส่แว่นใส่อะไรเก๋ว่าใส่ได้นะ แว่น อ่ะ เนี่ย รีวิวมันตรงเนี้ย อันนี้ก็คือแว่นนะคะ ถุงแว่น ใส่ได้นะทุกคน ดูสิ เพราะว่าเป้อะเขามีพื้นที่เยอะนะคะ เขามีแบบความที่แบบว่าเป็นพื้นที่ให้เรานะคะทุกคน เรามาลองกันเลย อันเนี้ยสายอ่ะ คือเก๋อ่ะ สูง 163 นะคะ สายที่เขาให้มาเก๋ต้องปรับ เพราะว่ามัน เก๋ว่ามันสั้นไปนิดนึง แต่มันปรับได้นะทุกคน มันปรับได้ดูสิ หลายระดับเลยอะ หลายระดับเลย แจ่ม แจ่มมากๆ วันนั้นปรับสายแล้วก็ยังไม่ได้เอาน้องใส่ให้มันดี นี่ ประมาณนี้นะคะ ดูสิ ความจริงอะเราไม่ต้องเอากระเป๋าเล็กก็ได้นะคะ ใส่ แต่ว่ามันก็ต้องใส่การ์ดใส่อะไรแล้วเราจะไปหายังไง มันก็มีรูช่องเล็ก ไม่ใช่รู ช่องที่เล็กมาก อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งช่อง คือถ้าเราจะใส่การ์ดใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีอะไรอยู่ในนี้ ยังมีกระดาษอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าเก๋ว่าเก๋ไม่ใส่หรอก เพราะว่ารู้สึกว่าจะออกยากเนาะ เดี๋ยวน้องเสีย เดี๋ยวน้องจะมีตำหนินะคะ อุ๊ย เห็นไหมเรา มันมีกระดาษอยู่ข้างในอะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร สิ ไหนลองความซิปสิ ซิปลื่นมากอะทุกคน ปุ๊ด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  ว้าว โอเค ลองสะพายให้ดูนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ที่มีกางเกงอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนที่เขาใส่กันอะมันประมาณนี้ดูสิ น่ารักมาก น่ารักมากเลย มันใบก็ไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วก็เบามาก ชาวเน็ต เวลาเราแบบไปสวนหรือว่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ สามีเป็นตำรวจนะคะ <laughs> สามีเป็นตำรวจนะคะ <laughs> ว่าไป เดี๋ยวจะโดนจับเพราะอย่างนี้แหละ นี่แหละทุกคน ก็มารีวิวให้ดูอะค่ะทุกคนว่าเนี่ยลูกสาวใบใหม่นะคะ จึ้งมากเลยทุกคนควรตำนะคะ ควรมากๆเลย ยังไม่ได้ดมน้องเลยอะ ชื่นใจ ชื่นใจมากเลยค่ะทุกคน แค่นี้นะคะสำหรับการรีวิวน้อง Mini Palm Spring จากช่อง Madam เก๋นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ Madam เก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ชาวเน็ต สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย